สวยมาก ยัง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เดินทางมาถึง EP สุดท้ายของเราแล้วนะทุกคน เราจะรีวิวเส้นทางจากเมืองนากายสู่ท่าแขกนะทุกคน ในทริปนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไร พร้อมยังฮะ
พร้อมแล้วครับฝนตก
ฝนตกตั้งแต่ไม่ออกเลย บรรยากาศเช้านี้โรงแรมของเราที่ Sunset Resort นะครับ ก็ นี่นะทุกคน พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ส่วนการท่องเที่ยววันนี้นะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะทุกคน อาจจะเที่ยวไม่ได้ครบทุกจุดหรืออาจจะไม่ได้แวะเลยเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนึงนะฮะว่า เราจะสามารถจอดจุดไหนได้บ้างนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงไปรอ ดูการเดินทางเรากันต่อเลยครับ
ไป
เก็บของ ขึ้นรถกันก่อน เราต้องไปอีก80 กิโลกับฝนตกนะฮะ สู้ๆบอกตัวเองด้วย
สู้
ได้ครับ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ได้อะไรกินครับเช้านี้ ได้อะไรกินครับเช้านี้
ผักค่ะ
เรามากินข้าวเปียกกันทุกคนก่อนออกจากเมืองนากายนะฮะ ข้าวเปียกน้ำ ทุกคนดูช้อนดิ โอ้นนท์น่ากินมากเส้นนะ
อืม
เอาก่อนเอาก่อนนะ
ดีนะสอบถูกร้าน
เอาก่อนนะ
ไม่เอา
ไม่มันก็เหมือนกันทุกอันนั่นแหละ
ไม่มีใคร
ไม่มีพี่ถามละ ชิมน้ำซุปรู้ยัง
ที่หอมมาก
ชิมน้ำซุปรู้ยัง
ไม่กินเลย
แซ่บปะ
จัด
ดูดิ
ดูเส้นเขา
เส้นแบบดึงๆเลยอะ
เลือดนะหอมๆอร่อย
ผักมันเยอะไปไหม
เอาเขาก็ให้คนละถ้วยถ้วยละอัน
ถ้าใครอยากได้ไป อันนี้ สังเกตเอาตัว ชิม original
ยัง
ยัง น้ำซุปมัน คล้ายๆต้มเนื้อเปื่อย
นั่นปะ
ใช่อารมณ์มันต้มเนื้อ
คือไม่ต้องปรุงก็กินได้
ต้องกิน
เอาเหรอ
มันต้องเคี่ยวน้ำตาลนะพี่ไม่
ถ้าเป็นข้าวเปียกกันเราต้องกินใส่น้ำตาลนะ มาดูของผมบ้างทุกคน
ก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล
ได้
ถ้าพี่รัฐไม่ต้อง private
ถ้าโปรไฟล์ไม่ private อะได้
กับอันนี้ก็จะใส่ กับฟอง
อืม อร่อยนะ
กินก็ไม่ได้
เออคล้ายๆต้มซุปหางวัว
อยากเยอะตักกินแล้ว มันจะไม่ไปไหน
ถึงด่าเราตัวบอกด้วย
จริงๆเหรอ จริงๆก็โทรหาพี่บอลเหมือนกัน
เฮ้ยแต่เส้นเขาดีอ่ะ
น่าจะ
เส้นเหนียวแบบ
พี่จริงไหมคะหาดู ทักมาหาพี่ที่บอก
ผมอาบน้ำ
โทรหามันเข้าห้องน้ำ
เอาน้ำตาล
เสร็จพอแล้ว
อุ้ยพี่ตาเส้นเขาเนอะ
น้องเริ่มมา
อืม
เส้น
ไม่ใช่พี่เมธีเอารถเวฟมา เออ
คนไทยเอาเป็น ว่าพี่บอล
เกลือมา
บอกเขาบอกเอาฝากไปก่อนร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนฝากสะพานเลยว่าร้านน่ะก็เลยบ่แน่ใจว่าร้านไหนนะค่ะ แม่ร้านนี้บ่เนาะ
แม่ร้านนี่แล้ว ลูกสาวงามนี่นะสิแม่ร้านนี่ล่ะ
ว่าร้าน
แม่ค้างามนี่ไหม
แม่นบ่ว่าอันนี้หลายอยู่
เรากำลังออกเดินทางจากเมืองนากายนะครับ อยู่บนเขื่อนน้ำเทินนะทุกคน เส้นทางนี้คือเส้นทางกำลังลงเขายาวประมาณสัก 10 กิโลเมตรนะครับ เพื่อที่จะลงไปยังบริเวณด้านล่างของเขื่อนน้ำเทินนะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าต่อสู่เมืองยมราช และก็เมืองท่าแขกต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศช่วงนี้นะ มีทะเลหมอกเช้าๆ กับบรรยากาศฝนพรำๆนะฮะทำให้เราเดินทางในช่วงเช้าเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ และบริเวณตรงนี้นะครับก็คือประตูระบายน้ำเขื่อนน้ำเทิน2นะทุกคน ตรงนี้จะไม่มีประตูระบายน้ำบานใหญ่จากเขื่อนด้านบนนะฮะเนื่องจากว่าเขื่อนด้านบนลงถึงข้างล่างเนี่ยเขาทำการเจาะภูเขาแล้วลอดอุโมงค์มาด้านล่างนะครับแม่น้ำสายนี้นะครับออกจากเขื่อนน้ำเทินก็ยาวไปถึงเมืองยมราชเลย เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นบรรยากาศระหว่างสองข้างทางก็จะมีตัวคลองน้ำตัวแม่น้ำตัวนี้นะฮะตีขนาบคู่กับถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆ จนเกือบๆถึงเมืองท่าแขกกันเลยนะฮะ นี่ทุกคนเราอยู่ที่ยมราชนะครับ เนี่ยบรรยากาศ สวยมาก สวยมาก กินไหม
กินกินฉันจะซื้อของพี่จีด้วยไง
ซื้ อไปฝากไหม ต้องเอา แม่เหลือจะก้อนนมปังอะนะ แม่เหลืออีกเยอะป่ะ
เท่านี้แหละเหลือเท่านี้
เอาเบิร์ดนั่นแหละเอาเบิร์ดนั่นแหละเอาเบิร์ดตู้นั่นแหละ
เออ มีเท่านี้แหละ เมิร์ดแล้วมันสวย เลยอยู่ไปแต่เอาเมิร์ดนี่เลยบ่พอ
บาเจ original
เออ
นี่มองไหนใครอีกป่ะครับ
มี
ยุบมองไหน
อยู่อัน
โทษนะคะ
ไปอีกก็เห็นมี
ร้านใหญ่ๆนะบอ
แม่นแม่นร้านใหญ่
เราได้ทั้งหมด
2 4 6 7ก่อน
7ก้อน
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาดูแถวนู้นก็ได้
แม่น
แถวด่านก็มีน่าจะเดี๋ยวไปถามน้องที่เราเช่ารถมาน่ะเขาน่าจะรู้อยู่
แม่เฮ็ดให้ก้อนหน้าอันหนึ่งพาครึ่งไอ้ตัดครึ่งนี่น่าจะลองชิม
จะลองซีมบ่อืม
กินเลยแหละว่าชิมเลย
บ่ กินเลยเนาะ ลองซีม
บ่ต้องซีมหรอกเนาะแซ่บอยู่แล้ว
<laughs> มันแซ่บกับขึ้นกับผู้มัน มากผู้กิน
ผมก็มักคือกันละอันนี้นะแม่น
เออแซ่บ
ของเขามัน
คันผู้บ่มากก็บ่แซ่บ
ฟังสวรรค์
แต่เรากินทางสวรรค์ไงเราอยู่ใกล้สวรรค์ไงเราไม่ได้มาทางนี้ บ้านเรามีขายไหม
มีห้าแยก ตรงบ้านพี่เจมส์
เออแมน
อ๋อ เหมือนร้านนายยิวเหรอเหมือนปังนายยิวก็ปาเต้ไหม
มันไม่ข้างข้าวเหลืองข้างร้าน
หรืออันเดียวกัน
ปังนายยิวก็ปาเต้ไหม
ข้าวเหลือง อันนั้นก็ได้อร่อยเหมือนกันนะตรงนั้นอ่ะ
ก็อร่อยอยู่แต่นี่ original ไง ลาวด้วยกินที่ลาว
ได้ไปกินอยู่สวรรค์เขตมันเป็นอันนั้นมันเป็นน้ำพริกเผาใช่
เออมันคนละสูตร <laughs> สูตรใส่สูตรลา
คนละสูตร
สูตรใส่สูตรลาว
เป็นยังไงบ้างครับจบทริปแล้วทริปนี้
กี่กิโลกี่กิโลไปดูไหมไปดูไหม
ไปดูไมค์พี่ก็ได้ไมค์พี่408.7
เฮ้ยทำไมรถนนเยอะกว่าวะ
เหรอ ทุกคนเราก็ จบทริปกันแล้วนะ
ไปกลับไปนั่นแน่ ขี่กับไปปั๊มค่ะขี่กลับไป
ต้องถาม
โอเค เก็บข้อมูลเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วว่า 408 กิโลนะ อินลาวนะรอบนี้ เป็นยังไงบ้างถามความรู้สึกหน่อยสิ
หิวเบียร์ครับตอนนี้
<laughs> เอาความรู้สึกการเดินทางสิเบียร์มันหิวกันอยู่แล้วล่ะ
การเดินทางเหรอสนุก
เส้นทางเป็นไงบ้าง
เส้นทางสวยพี่แต่ รถสิบล้อเยอะไปหน่อย
<laughs> เป็นไงบ้างคะทริปลาวครั้งแรก
ปวดตูดมาก
<laughs> ปวดตูดมาก
สวย
รอบหน้ามาอีกไหมไปที่อื่นนะไปที่อื่นแต่ไป
รอบหน้าเราจะไป
มาลาวอีกแต่ไปที่อื่น
เจอกันที่
โอเค เป็นไงบ้างคะมือกล้องของเราตลอดทริป
สนุกมาก เหนื่อยแต่คุ้ม
เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวเซนมิจะหลอกมาเชือดอีกนะครับ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไทยแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยว โอกาสหน้าไว้มาพบกันใหม่เราจะเดินทางไปที่ไหนเที่ยวที่ไหนทำอะไรนะครับมารวมกันบ๊ายบายกล้องทุกคนหน่อย วนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับบ๊ายบาย
มันน่าขึ้นนะพี่มันฟุตบาทพี่
ต้องขอบคุณน้องชายนะครับมาส่งนี่เช่ารถ
โอเคไม่เป็นไร
วินวินนะครับวินวินอย่าลืมทุกคน เราไปเที่ยวแบบเต็ม max มาแล้วเมื่อกี้
ใช่
ใช่นี่ก็เช่าเหมือนกัน
โปเกมอน
ชื่อน่ารักจังเลยโปเกมอน
<laughs> ใช่
เอา
โอเค
นี่แหละแค่นี้แหละ เขาก็ไปขี่รถเขามาเพื่อเดียวผู้มันหอดเลย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ไกลนะพี่ประมาณ
ไม่ไกล
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนพี่แถวนี้ไหมมีไหม
ห้องน้ำบอก
ปวดเหี่ยว
เออพี่ ดูน่าจะอยู่ด้านนี้พี่
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากเหมือนกันครับพี่ครับ
ไว้มาใช้บริการใหม่น้องขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ